บรรยากาศ ท่ามกลางฝนอีกแล้วครับพี่น้องนะ วันนี้ก็ ฝนตกกันอีกแล้วนะตกแต่เมื่อคืนฮะประมาณสัก ตีหนึ่ง ก็ ตกเรื่อยๆไปปลอยๆเรื่อยๆนะสุด ตอนนี้ก็ยังไม่หยุด ไม่ได้หนักแต่ว่าก็ตกตลอด เป็นฝนพอที่แบบน่ารำคาญนะทำอะไรก็ไม่ได้ แต่มาจิบกาแฟท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ นะ ขอกาแฟนะตื่นเช้ามาก็ได้ออกกำลังกายฮะวันนี้ ถึงฝนจะตกแต่ว่าน้าเล็กก็ยัง คือรักษาวินัยตัวเองในการออกกำลังกายนะ โดยการเดินใต้ถุนแฟลตนี่แหละฮะนะ เดินไปเดินมาเดินเร็วฮะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็ได้เหงื่อเหมือนกันฮะเหงื่อซึมเหมือนกัน นี่แหละ การฝึกตัวเอง ไม่ต้องรอคนอื่นมาฝึก วินัยในตัวเองนะตั้งใจว่าจะทำอะไรก็ พยายามนะตั้งเป้า นะ ตั้งเป้าแล้วก็ เดินตามนะ เส้นทางเพื่อ พิชิตชัย นะ เราทำอย่างตั้งใจนะทำอย่างมีวินัย ไม่ว่าจะทำงานอะไรมันก็สำเร็จฮะ นี่แหละ การที่เริ่มอะไรสักอย่างต้องเริ่มที่ตัวเองฮะ คือเราอย่าไปคาดหวังคนอื่น สุขภาพของเรา ต้องดูแลตัวเอง อย่าไปรอคนอื่นมา ดูแลให้อย่าไปรอลูกรอหลานรอครอบครัว เริ่มที่ตัวเองก่อน นะ อยู่ได้ด้วยตัวเองให้มันสุดๆไปก่อนฮะนะ เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยนะให้สุขภาพของเรามัน โทรมมันแย่ อันไหนที่เราพอดูแลได้เราก็ต้องดูแล อย่าไปหวังพึ่งหมอ อย่าไปหวังพึ่งพยาบาล เพราะบางทีหมอกับพยาบาลนะเขายังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะ ดูแลตัวเองกันก่อน อ่ะมุมกาแฟดีๆสำหรับเช้านี้ฮะ นั่นแหละก็มาแบ่งปันเรื่องของ การแบบว่า เราอยู่อย่างไรให้มีความสุข สุขจากการ พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเรามีอยู่ นะ เราจะสุขเราจะทุกข์ อยู่ที่การเราไม่เปรียบเทียบกับใครเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเราก็มีสุขแล้วนะ เรามีต้นไม้แค่นี้เราก็มีความสุข นะ เพียงแต่ว่าเราดูแล ไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยดีพอหรือยังถึงอยากจะมีเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่สามารถที่จะดูแลไม้ของเราที่มีอยู่เนี่ย ให้มันดี ให้มันสวยให้มันงาม ถ้าเราดูแลได้และค่อยเพิ่มนะ เพิ่มความรู้ความเพิ่มความสามารถนะเพิ่มปริมาณ นะ แต่ถ้าเรายัง เลี้ยงต้นแรกยังไม่รอดเลยแต่ว่าอยากจะได้ต้นใหม่ นะ มันก็เป็นการสร้างนิสัยตัวเองที่ ผิดผิด เรื่องของกระแสต้นไม้อ่าไม้ด่างเนี้ย หลายคนก็อยากได้ไม้ด่างโอ้โหราคาแพงๆมาเลี้ยง สำหรับนาเล็กแล้ว สิ่งที่เรามีอยู่แถวนี้ ไม้ที่บอกว่าไม่มีราคาเนี่ย เราสามารถที่เอามาจัดแต่งให้สวยๆงามๆได้ นะแล้วเราก็มีความสุขกับมันพอใจกับมัน เลี้ยงแล้วให้งามเลี้ยงให้อยู่รอดนะ เนี่ยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ ว่าเขามีไม้ด่างสวยๆมีไม้ราคาแพงๆเอามาโชว์ให้เราดูโอ้โหเกิดกิเลสอยากจะได้บ้างนะทำไมมันสวยอย่างนั้นทำไมมันสวยอย่างนี้ มันทุกอย่างเป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้นเอง ไม้ต้นนี้ก็คือสิ่งสมมุติที่เป็นของดีมีค่า นะ เพราะฉะนั้นเราสมมุติให้มันดีมันก็ดี ถ้าสมมุติว่าให้มันเลวมันก็เลวให้เป็นสิ่งชั่วร้ายมันก็เป็นสิ่งชั่วร้าย เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวเราคิด งั้น ไม้อะไรก็ตามที่น้าเล็กมีอยู่น้าเล็กก็จะเลี้ยงอย่างมีความสุขนะ เลี้ยงดูแลอย่างดี เอาใจใส่เขา ต้นเล็กต้นน้อยนะ นี่ ฝึกขยายพันธุ์นะฝึกเลี้ยงไปนะ มีความสุขกับมัน แล้วจิตใจของเราก็จะเป็นสุขเอง สำคัญคืออย่าไปเปรียบเทียบกับใครอย่าไป เสพสิ่งที่มัน เข้ามาทำให้เรา มีความทุกข์นะ สิ่งนั้นคือ นั่นแหละอยากได้ก็คือโลภแล้ว พอไม่ได้ก็โกรธ ได้มามากก็หลงนะ โลภโกรธหลงอยู่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้น รู้จักคิดนะรู้จักประมาณตนนะและอยู่ในสิ่งที่ตนมีพอใจในสิ่งที่เรามีแค่นี้เรามีความสุขแล้วฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะ ก็เป็นแค่แง่คิดหนึ่งแง่นิดๆหน่อยๆแล้วแต่ว่าหลายคนจะเอาไปใช้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ